สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
ครั้งแรกที่ได้เป็นสสเนี่ยเป็นคนเดียวของพรรคในกรุงเทพแล้วก็อายุ 27 ผมเนี่ยเชื่อในเรื่องของการที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา บ้านเมืองที่เขาเจริญแล้วเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยก็อยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยมีประชาธิปไตย
พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วความแตกต่างระหว่างตอนที่เราฝันตอนเด็กๆกับตอนที่ได้มาทำจริงๆมันแตกต่างกันไหมครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการที่เราติดตามตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเรามีประสบการณ์พอสมควรอย่างเช่นช่วงเด็กๆเนี่ยผมก็มาช่วยงาน นักการเมืองช่วยงานพรรคได้เคยสัมผัสกับบรรยากาศการหาเสียงได้เคยเข้าไปเห็นการทำงานในสภา
ตอนแรกๆสนุกไหมฮะ
สนุกอะครับและจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังสนุกนะครับถ้าไม่สนุกก็ไม่ควรทำ
ครับ
นะเพราะถ้าไม่สนุกแล้วก็คงทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยช่วยได้นะครับว่าไม่ใช่เข้ามาแล้วตกใจว่าโอ้มันเจออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราเตรียมตัวมาพอสมควรแต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเองก็เป็นสถานการณ์ซึ่งหนักหนาสาหัสพอสมควร
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะอย่าว่าแต่ตัวผมเลยหลายๆคนก็มาบ่นปรารภกับผมว่าผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ในบ้านเมืองของเราเรื่องความขัดแย้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสิ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นสัจธรรมคือยังไงเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันก็ทำใจไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีเบื่อบ้างเหรอครับ
บางวันก็ต้องมีบ้างนะครับธรรมดาเหนื่อยบ้างหรือว่าผิดหวังบ้างหรืออะไรบ้างก็ต้องมีเป็นธรรมดา
แล้วท่านระบายออกยังไงครับมีบอกกับลูกเล่าให้ที่บ้านฟังอะไรไหมครับ
ไม่ฮะผมจะพยายามถือหลักว่าไอ้ความทุกข์อะไรเนี่ยไม่ควรไปเอาไปให้คนอื่นควรจะเอาความสุขไปให้เขามากกว่าส่วนความทุกข์เนี่ยก็ต้องแก้ที่เหตุเราก็ต้องมาดูว่าที่มันพลาดที่มันผิดหวัง ที่มันทุกข์อยู่เนี่ยเพราะอะไรแล้วจะแก้อย่างไรผมก็มีหลักง่ายๆนะครับว่าเรื่องไหนซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมได้ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเรื่องไหนซึ่งเราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันนะครับเพราะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ยอมรับมันแล้วก็ดูว่าจะทำยังไง
การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นจุดสนใจที่ทำให้ประชาชนทุกคนต้องจับตามองเงี้ยครับท่านมีความรู้สึกที่จะต้องระมัดระวังตัวอะไรเป็นพิเศษมากไหมครับ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับก็คือว่าช่วงที่เริ่มสนใจการเมืองเนี่ยมันยังไม่ใช่ยุคข้อมูลข่าวสารอย่างแท้จริง
อืม
ไม่ได้คิดว่าเรื่องปัญหาความสูญเสียการเป็นส่วนตัวจะเป็นมากนะครับแต่ว่าพอถึงวันที่ผมเข้ามาเป็นสสแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเป็นอย่างนั้นแล้ว
ครับ โอเคสสก็เริ่มโดน
เริ่มแล้วนะครับคือโดยสภาพของตัวสื่อสารมวลชนเองพูดจริงๆสมัยเราเด็กๆเนี่ยคนในวงการเมืองก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายเท่าไหร่นะครับพูดตามตรงแต่ว่าพอมายุคหลังเนี่ยพอสื่อมีเสรีมากขึ้นการนำเสนอข่าวสารอยู่ในความสนใจของคนมากขึ้นก็
ครับ
มันก็มาครั้งแรกที่ได้เป็นสสเนี่ยเป็นคนเดียวของพรรคในกรุงเทพแล้วก็อายุ 27 ก็เลยได้รับความสนใจเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันแรกก็เป็นเป้าในเชิงสายตานะครับเป้าสายตาไปไหนมาไหนก็เป็นความสูญเสียที่ไม่สามารถจะเรียกคืนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
ครับ วันนี้ก็น่าจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับชีวิตของท่านนายกพอสมควรนะครับอย่างหนึ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นั่นก็คือนำพวกเราทุกคนไปสู่ในชีวิตที่พัฒนามากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่เหลือนั้นยังเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะฮะว่าจะมีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติไปในทิศทางไหนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากๆครับ
ขอบคุณครับ ความใฝ่ฝันที่เราอยากมาทำงานการเมืองคือเราอยากมาเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในบ้านเมือง สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญกว่า บางเรื่องก็ได้ทำไปแล้วแต่อีกหลายเรื่องยังต้องทำให้ดีที่สุด
หลังจากที่มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านสิ่งหนึ่งที่ท่านมักจะพูดอยู่เสมอนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตแหละครับว่าคนเรานั้นควรจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามในสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เราชอบก่อนหลังจากนั้นเราก็ควรจะตั้งเป้าหมายชีวิตไว้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ล่ะครับนี่คือเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วครับเจอกับเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางพัฒนาทีวีแห่งนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ดนตรีคลาสสิกของไทยนี่ก็เจ๋งเป็นเหมือนกันนะ อยากเอาธงชาติไทยเนี่ยไปปักในการแข่งขันกีตาร์คลาสสิกกับนานาชาติให้ได้ อยากได้อะ เราต้องทำให้ได้อะ